ยักขะพันธาภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธะยะสมังคริติอายุภวาตนะสมังคระยะโส
เอาตัวดอกไม้ไป
อิติโยเทวาพุทธสรยะสัมมติวะปุริสยะมังคระ นะมัทยาปุสยะสวะตวสิโยติวะปุโรตัสสะ นะโมพุทธายะนะมะปะทาวะสัจจโตเทวะโกสิโยโตเทติยะตุสมังคระปฏิ ทิยาปสิทธิยานะมะเทวานะโมพุทธายะนะมะระยะสวะเทวะพุทธนังสมะเทวะพุทธิยะโสเทวาปุณยะสัพพวามิเอตรายาสวะหาริกายะคารตุกัสสายะกุสมังคาราปฏิวะพุทธิเสติยะอรุตามาคาริติสติยาเตเทวะปุริติสัทธายานะมะขายะนะมะทเวสุวโนมารยะสุติวะพุทธิสัทธายานะมะสัทธวายะสะเอทวะปุริติสัทธายาสมะโคเทวะปุริติสัทธายานะสวะเทวะปุริยะโสเทรายะสัพพวามีนายะสัพพเทวานะโมพุทธายะสัพพเทวะปุยา นะมะคารตะอิติยะโตเทวานะโมพุทธายะสัพพติวะโตทาวะนะมะมะยะเทวานะเวสวโนมยะโทติยังกังสังยาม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 านะยะโสทิวะโตเทยะสากวามาติยะโกเทวะปุณสถามายะนะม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 ายะโสเทวานุยะสติยะทิวะเทวะสวรมคทานะสัทธานยะโทเทวานะโมพุทธายะนะเวสวโนมายะสวามิยานะทวะเทวาสายะนะมะคารยะสะสาธุนะโมพุทธายะนะมะมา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 นะมะมะมังมามีมะมะเป็นเศรษฐีนะมะระยะโตนะร่ำนะรวยนะนายะสเทวานะมหานะโพธิยะโทเทวานะมะยะโทเทวีสังตานะมะนะมะรายะโทเทวานะเวสสพุทธวิยโกเทวาสาธุนะโมพุทธายะอิเททายะสมาคารยะนะมังนะมีนะร่ำนะรวยนะเป็นเศรษฐีมะสุติยะมัตยาอุมะอายะนะคเทวานะโมพุทธายะนะมะศิวะนะโมเทติวะปุราตะตะสยะมะคารานะโมพุทธายะอิติปิโสภควานะโมพุทธายะเวสสพุทธะนะโมพุทธายะสัทวาปริเตเทวานะโมพุทธายะโอมนะมะศิวายะ โอมนะมะศิวายะสาธุนะโมพุทธายะ ของเจ้าของก่อนของเจ้าของ
กดเลยเลยถ่ายละ
สีเขียวสีเขียวมีไหมสีเขียวบ่อยู่เฮือน
สีแดงมันแนมบ่เห็น
เขียนออกบ่
ดำ
ดำก็ได้
แน่นอยู่หน้ากระจกอ่ะ
หน้ากระจกยังเฮียนกูก็มี
เขาสิตัดบ่เป็นดอก
แต่ว่าอย่ากดแฮงเด้อ
ที่จริงมันต้องไปซอยมันก็สิบ่มีตัวนี้เอามันตัดไป
ผับซอยผิด
เออตัดตัดเลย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 
เขานี่แหละภาพผับซอยผิด เขาพิษซอย เขาทั้งรัด
มีกิ๊กมาเขียนซื้อไผซื้อมันเออ
อันนี้อันนึงมีพับนึง
มองโตเครื่องแป้งนั่น
แป้งอยู่ไสก็สิหันของเฮือนอยู่
โอ้ยบ่กัดดอก
เอาคุณครูเขียนก่อน เขียนชื่อก่อน
ซอยไปเลย
เขียนชื่อบ่เขียน เดี๋ยวเราสิปิดท้ายไว้ห่อดอก แต่เขาซื้อหยังตั้งซื้อเด้อ
ตั้งเอาเอง ตั้งก็ซื้อเจ้าของละ
บ่ทันมากำลังเดินทางอยู่